สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Undecember นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Summoner build ในเกมนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ โน้ตไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นที่ผมประสบพบเจอ ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งคนอื่นเล่นอาจจะไม่ได้เจอแบบผมก็เป็นไปได้ เพราะงั้น ก็ ฟัง แล้วก็มีวิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับ อ่ะมาดู กันที่ stat ก่อนแล้วกันนะครับ จะเห็นว่ามันก็ ผมจะอัพ stat ในลักษณะที่เพียงพอต่อการ ใส่ ของสวมใส่นะครับ ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันใส่ไม่ได้ ผมก็จะไปอัพตรงนั้นเพิ่ม ซึ่ง strength เนี่ยใช้น้อยสุดครับ แล้วก็ ที่จริงถ้าสายผมเนี่ยเป็นธนู Summoner นะครับ ลืมบอกไปธนู Summoner ซึ่งตอนนี้ผม ติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ผมอัพ INT เยอะ แล้ว DEX มันไม่พอไปใส่ของสวมใส่เลเวลถัดๆไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยพยายามอัพ DEX ขึ้นมา แต่ก็ ที่ผมอัพ INT นำเนี่ย บอกเลยอย่างหนึ่งคือ สาย Summoner เปลือง mana มากๆนะครับ เรียก minion ทีหนึ่งนี่ กินทรัพยากร mana ไปสูงมาก นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันที่พวก skill passive นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าผมจะเน้นไปที่การ เพิ่มความสามารถให้กับ minion นะครับ จะมีเพิ่ม damage เพิ่ม ตรงเพิ่ม damage เพิ่มโจมตีเพิ่มจำนวนนะครับ ในการ summon ด้วย อันนี้เพิ่มมาหนึ่ง ก็ overpower เนี่ยจะมีสถานะทำให้ ตัว minion เราเนี่ย โจมตีแล้วก็เจาะเกราะได้นะครับ เพิ่ม damage เพิ่ม elemental damage ด้วย element damage เจาะเกราะอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นสถานะ เข้าใจว่าถาวรเท่าที่ผมอ่านดูนี่นะครับ อ่ะแล้วก็ จะเป็นพวกเพิ่ม damage ส่วนใหญ่ แล้วก็เพิ่มความถึกก็จะมี พวก resist นะครับ เพิ่ม resist อยู่ไหนวะ อ่านี่ มีเพิ่มเลือดเพิ่ม resist นะครับ elemental resist เพื่อที่จะทำให้มันถึกขึ้น แต่ณปัจจุบันมันก็ไม่ได้ถึกมากพอที่จะไปยืนบวกกับบอสอยู่ดี ซึ่งอันนี้จะน่าจะเป็นปัญหา ของสาย Summoner แทบจะทุกเกมเลยบางที่แบบมันถึกไม่พอแล้วโดนโดนบอสตบปึ้งแล้วหายไปนะครับ แล้วเราก็ต้องเรียกมันออกมาใหม่ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็ยังมีปัญหานี้อยู่ เนื่องจากอาจจะตอนนี้มันต้นต้นเกมมั้ง ผมเลเวลสี่สิบนะครับ ยังเล่นไปไม่ไกล ตอนนี้อยู่ที่ Act ห้านะครับ Act ห้าตอนเริ่มต้นด้วยนะ ไปไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่ skill นะครับที่ผมใช้ ผมจะใช้ minion ตัวนี้นะครับ เป็น Fire of Abyssing ตัวนี้จะเป็นปาลูกไฟนะครับ ซึ่งตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัวโจมตีระยะประชิด ก็ ข้อเสียอีกอย่างที่เจอนะครับ minion เกมนี้สายตาสั้นมากๆ ไม่รู้เพราะอะไร คือถ้าเกิดคุณเคยเล่น Path of Exile มา คุณจะรู้ว่าไอ้ลูกกระจอกคุณน่ะ พอเห็นพอมีมอนอยู่ใน map อ่ะแม่งวิ่งเข้าไปบวกกันเลย แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ เกมนี้ เกมนี้คือเราต้องเราต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในระยะหนึ่งก่อน แล้ว summon มันถึงจะเริ่มมองเห็นนะครับ แล้วคุณจะเห็นชัดมากถ้าเกิดคุณใช้ summon ที่มันโจมตีประชิดอ่ะคือตัวนี้แหละตัวเนี้ยโจมตีประชิดนะครับ คุณจะเห็นชัดมากๆเวลาคุณใช้ summon โจมตีประชิด ว่า ทำไมมันไม่เข้าไปตีวะ คุณก็เริ่มแบบเอาตัวแหย่เข้าไปก่อน มันถึงจะเริ่มเข้าไปตีให้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไหมนะตรงเนี้ย เจอนะครับ แล้วก็มีเพิ่มอ่ามี skill ที่ผมใช้อีกอันคือ อันนี้ Rune Knight ก็จะเป็น golem นะครับ จะเป็น golem ที่ยืนข้างๆผมตรงนี้ อ่าเริ่มต้นจะเป็น golem ไฟ ซึ่ง golem เกมนี้ก็ ตอนเป็น golem ไฟเนี่ยตัวบางมากพอเป็นน้ำแข็ง golem น้ำแข็งตัวเนี้ย ก็เริ่ม ถึกขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยัง มีบาง บาง fight ที่ตายนะครับ กับม็อบด้วยนะ กับม็อบที่ไม่ใช่ตัวบอสนะรู้สึกว่าพวก summon เนี่ยจะแพ้ทาง พวกติดพิษนะครับ โดนพิษปุ๊บนี่แป๊บเดียวละลายหายไปเลยนะครับ แล้วก็มี sentry นะฮะอันนี้เป็นป้อมปืนผมใช้มาเพื่อ boost damage ของผมเพิ่มขึ้นเพราะตอนเริ่มเกมเนี่ย บอกเลยว่า ลากเลือดนะครับ สายนี้เล่นยากมาก เริ่มเกมคือ ตีก็เบาไม่ได้แรงมากนะตีค่อนข้างจะเบา กลางๆอ่ะกลางๆแล้วกันแต่ตัวโคตรบางเลยครับคือแป๊บเดียว ต้นเกมนี่แป๊บเดียวละลายหายหมดเลยแล้วก็ต้องคอย summon เรื่อยๆแล้วมันก็มี cooldown นิดนึงแล้วแต่ตัวถ้าเป็นตัวเนี้ยตัว golem เนี่ย cooldown นานนะครับผมก็เลยมีเพิ่มลด cooldown ลงไปด้วย แล้วก็มี พวก gem ติดตัวนะครับนี่อันนี้เพิ่ม crit rate นะครับอันนี้เพิ่ม multi shot ก็คือจะโจมตีเพิ่ม projectile ขึ้นมาอีกสอง เดิมมันปาไฟหนึ่งลูกก็จะปาเป็นสามลูกนะครับ อ่ามีผมใส่ ไอ้ skill คลิกขวาเนี่ยไอ้ skill ธรรมดาที่ผมใช้คือ skill นี้นะครับ ยิง ยิงธนูสายฟ้าซึ่ง มีโอกาสทำให้ติดช็อคนะครับ shock status จะทำให้ตัว มอนเนี่ยมันโดน damage แรงขึ้นนะครับแล้วผมก็เพิ่ม Spell Activation ขึ้นมาด้วยอันนี้คือเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับ มันจะทำให้ไล่ skill นี้ออกไปด้วยฟ้า Frost Bomb นะครับ ซึ่ง ไอ้ Frost Bomb เนี่ย มันก็ทำให้ติด chill ทำให้แบบเคลื่อนที่ช้าลงนะครับโจมตีช้าลงอะไรแล้วทุกอย่างช้าลงนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะผมก็เลยใช้อันนี้นะ เพื่อที่จะ debuff มอนแล้วก็ให้ปล่อยให้ minion จัดการนะครับเพราะไอ้ skill ติดตัวที่ผมอัพมาเนี่ยจะเป็น skill สาย minion หมดเลย ตัวผมเองเนี่ยตัวละครหลักของผมอ่ะจะไม่มี ไม่มี damage เลยนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยใช้แบบนี้ก็จะเห็นว่า skill หนึ่ง skill แค่เลเวลหนึ่งเพราะอัพไปมันก็เพิ่มแต่ damage ครับซึ่ง มันไม่ได้ช่วยอะไรผม เพราะ damage ต้นของผมมันเบาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยยังไม่อัพ เอออัพอัพเอาแค่เลเวลหนึ่งเพื่อเอา shock status เท่านั้นนะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งอันนี้จะเป็น skill เรียกรวมนะครับก็คือเรียก summon ของเรามารวมรอบๆตัวเราแล้วก็ boost damage ให้ด้วยนะครับ จะมี boost damage ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณตอนนี้นะครับ ที่เหลือก็ อันนี้เพิ่ม damage นิดหน่อยแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ ให้กับ golem ทีนี้เดี๋ยวจะ ให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ summon ของเราเนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับ มันมี เวลาด้วยคือมันออกมาเท่าเนี้ยถ้าหลอดสีขาวหมดมันก็จะตายนะครับ เช่นเดียวกัน sentry ก็เป็นนะครับ มันทำให้ ผมจำเป็นต้องไล่แบบ ใน fight หนึ่งอาจจะจะต้องไล่แบบหลายๆรอบหน่อยนะครับ เพื่อดูว่าถ้าเกิดหลอดขาวมันจะหมดแล้วก็ต้องไล่เรียกมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ ไอ้ นี่แหละที่เปลืองจริงๆก็จะเป็น ตูนไนท์นี่แหละมั้ง ใช้ใช้มานาเยอะมากนะครับ แต่ก็ อาจจะถ้าเกิดคุณ โชคดีนะครับได้ออฟพวก เพิ่ม regen mana ขึ้นมาเยอะๆนะครับว่าช่วย ช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้ที่ mana กินเยอะเราไม่พอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม พาไปลุยดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ให้เห็นภาพอันนี้ผมเรียกเดิมมันเรียกได้สองตัวนะแต่ผมอัพให้มันเรียกได้สามตัว แต่แต่เรียกไปสามตัวเนี่ย mana หายไปข้อหนึ่งแล้ว <laughs> โคตรเปลือง ก็นี่ เนี่ยเห็นป่ะมันไม่ตีนะครับระยะเนี้ยกว่ามันจะแบบเข้าไปตีได้ อย่างที่บอกว่ามันสายตาสั้นนะ แล้วก็ผมจะเรียกรวมอย่างนี้ก็จะเป็นการ buff damage แล้วผมก็ใช้ธนูสายฟ้านะครับที่ buff อ่อน ประมาณนี้ ไปหนึ่งแป๊บเดียว ก็จะหลอดขาวจะหมดอีกแล้วนะครับ กดกดไปแล้วก็คือผมต้องพก ยามานาไว้ตลอดเวลา โอ้โคตรลำบากเลย แล้วถ้าเท่าที่ไปดูเพื่อนคนอื่นที่มันเล่นสาย อื่นกันนะนะ ดูชีวิตดีดี ผมนี่เหมือนกับกัดก้อนเกลือกิน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นี่ไม่มี spoil แน่นอนว่าผมกดข้ามตลอด ก็ที่จริงก็ให้ดูเท่านี้แหละแต่แต่เดี๋ยวขอ อ่ะรวบรวมอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อดีของสายนี้ ผมว่ามัน ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหมนะครับคือมันเล่นแล้วมันไม่ไม่เหงานะครับเหมือนมีเพื่อนเดินไปด้วยตลอดเวลา มันไม่เหงาดีนะครับ แล้วก็ ข้อเสียนี่เยอะแยะแต่แพ้ไก่คือ ยับเลยข้อเสียคือมานาผมรู้สึกว่ามานามันกินเยอะนะครับตัว summon ช่วงเริ่มต้นนี่เล่นลำบากมากๆนะครับคือตัวบางตายง่าย damage ไม่ได้สูงนะครับแป๊บเดียวละลายหายพอเจอบอสนี่คือปัญหาเลย ก็ผมก็เลยต้องเอา sentry มาช่วยป้อมปืนมาช่วยซึ่งป้อมปืนเนี่ยมันมีข้อดีคือมันเรียกได้เรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาได้เรื่อยๆนะมันเรียกได้สูงสุดแค่สองนั่นแหละแต่ว่า ด้วยความที่มันไม่มี cooldown นะครับ ทำให้เวลาถ้ามันตายมันหายไปแล้วก็เรียกเพิ่มขึ้นมาได้ นะ ก็ช่วยแล้วมันยิงแรงด้วยนะครับ ผมตัวเนี้ยยิงแรงอ่ะข้อเสียอีกก็คือ สายตาสั้นอย่างที่บอกไปนะครับ คือโดยรวมก็ถ้า ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าไปเล่นสายอื่น ก่อนนะครับ ก็จะดีคือไปไปเล่นสายอื่นแล้วค่อยย้ายมา minion ทีหลังก็ก็ได้ ผมไปเริ่ม minion ก่อนเลยด้วยความที่ จะเรียกว่าใจรักได้บอกว่า ก็อาจจะได้ ใจรักละมั้งนะครับ ก็เลยเล่น minion ตั้งแต่แรกก็ทนลำบากไป <laughs> ตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ให้มาดูเท่านี้แหละมาแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้นะครับ ใน part นี้ผม มาจากอนาคตนะครับ ก็เนื่องจากไอ้คลิปในช่วงก่อนหน้าเนี่ยคือผมอัดทิ้งไว้นานเป็นเป็นสัปดาห์เลยเราไม่มีเวลาตัดนะครับ ไปทำเกมอื่นอยู่ ก็ จากที่ผมบอกว่า summon มันสายตาสั้นนะครับ ตอนนี้ผมไปเล่นๆไปแล้วผมเจอว่ามันมี skill นี้นะครับในคอนอยู่ใน Cloud นะครับ Enrage อันนี้เมื่อกดแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเปลี่ยน stance นะ มันจะเปลี่ยน stance ให้ summon aggressive นะครับ มันจะวิ่งทีนี้มันจะวิ่งทั่วเลย ก็คือบอลจะวิ่งไปใส่ก่อนเลยไปเปิดก่อนเลย อันนี้จะเหมือน summon เกมอื่นๆนะครับที่เจอมาโดยปกติ แต่ก็เกิดข้อเสียอีกว่า นั่นแปลว่าคุณต้องเสียสล็อตให้กับ กิล เพิ่มอีกหนึ่งสล็อตนะครับ ก็ทีนี้มันมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ จากที่ผมเล่นมาอีกสักพักหนึ่งผมมาติดอีกว่า summon ตายง่ายมากๆนะครับ โดยเฉพาะในพวกบอสเนื้อเรื่องเนี่ย คือซัดทีเดียว summon หายหมดเลย รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทีนี้ก็เลยไปดูบิวของคนอื่นๆนะครับ ก็ผมสรุปได้ว่า สาย summon นะครับ เป็นสายที่ต้องใช้ต้นทุนสูงมากๆนะครับ ต้องใช้เกียร์สูงมากๆ พึ่งพาเกียร์เยอะมาก แค่ลำพัง skill จาก ไอ Zodiac นะครับ skill tree จากหน้า เดี๋ยวกดผิด จากหน้าเนี่ยมันไม่เพียงพอให้ summon จะจะสามารถอยู่รอดแล้วก็ ต่อสู้ได้นะครับ เพราะงั้นผมขอสรุปว่า summon ไม่แนะนำนะครับ ให้เล่นเป็นตัวแรก นะ เพราะมัน มันยากเกินนะครับ ก็แนะนำว่า ให้ไปเล่นสายอื่นก่อน หาของให้พร้อมนะครับ แล้วค่อย วนกลับมา ค่อยวนกลับมานะครับ เปลี่ยนเป็นสาย summon จะดีกว่า อันนี้คือข้อสรุปของผมนะครับ ในคลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบตรงนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ